สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาโอเชียนเลยเนี่ยนี่เราจะมาเล่นเกมกันนะครับผมมาครับตัวเดิม อันนี้ เราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรดี ผมจะเลือกเล่นเป็น เซิร์ฟเวอร์อะไรดีวะ ผมจะเล่นสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ผมจะเล่นชีวิตรอดนะครับทุกคน
ไม่ใช่ตัวตายเลยเหรอ ไม่ตัวตายเลยเหรอ
แล้วก็เราจะลง mod เพิ่มเติมนะครับ
พ่อ จะเอา
ผมลง mod อะไรดีแล้วผมลง mod เฟอร์นิเจอร์เอา ไปพร้อมไหม3 2 1กดเล่นเกมนะครับ ถ้า map ไหนไม่ถูกใจผมจะลบแล้วก็โหลดใหม่ จะลบ map นะไม่ใช่ลบ Minecraft นะครับทุกคน <laughs> อย่างนี้แล้วก็รอนะครับ อันนี้มาครับ 1.21.0 นะครับ วันนี้เรามาอยู่แมปอะไรกันครับเนี่ย ขั้นแรกเลยนะครับผมจะฆ่าเกะ ตายแล้วทุกคน ก็ได้ของแก่แค่เดียวเอง
เดี๋ยวก็ตายหรอก
เอาแบตเหลือ20 กรัม
แบบนี้
อันนี้เราจะไปหาต้นไม้ใหม่ครับผมคิดว่าต้นไม้นี้มันไม่สวย ขั้นแรกคือผมต้องหามันอยู่ให้ได้ก่อนนะครับ หามันอยู่ไม่ได้ไม่งั้นตายนี่
บินลาลาบินลาลาบินลาลาบินลา
เราจะไปหาทองก่อนนะครับต้นไม้ ไม่อยู่มันอยู่แต่เวอร์ชันจะเก็บ ที่รู้คือ ถ้า ใครเล่นมาครับโปรนะครับจะรู้ว่า ต้องทำเตียงนอนก่อนเป็นอย่างแรก ผมที่เรียนมายาวนานนะครับหมายถึงไหมครับอ่ะ ผมตัวประจำเลยชอบสร้างที่นอนก่อน จะไม่ต้องตุยเยอะอะไรวะ โอ้หิวข้าวจังเลย โคตรหิวข้าวอ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังหาเก็บก่อนนะครับ เอา ไม่มีทางนี้เลยว่ะทุกคน อันนี้คือเรา เอ๊ะอะไรเก็บ อันนี้คือ ก็หาอยู่แต่ทำไมมันไม่ค่อยเจอวะ โอ้ โอ้ไม่ตุย อุ้ยฆ่าแล้วทุกคน อุ้ย เราไปออกแล้ว ยังไม่อิ่มอีก ผมน่าจะยังไม่อิ่มดีนะครับทุกคน ใครเอาไก่วัวมาไว้ตรงนี้กันวะครับเนี่ย เฮ้ย ใช่กับดักไหมวะ นั่นคือแมปนะครับเวอร์ชันนี้ผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อัปเดตคือจะมีกับดักด้วย ที่กับดักผม พร้อมตุยแล้วครับทุกคน ที่นู่นแกะ ก็คือ กับดักมันไอเนี่ยทุกคน ถ้ากับดักมันทำให้เราตายง่ายขึ้นนะทุกคน โอ้ยแกะไม่มาทำอะไรตรงนี้ ฮะ ฆ่ามันครับอุ้ยสองตัว ได้ของเกตแล้ว3โอ้โห ที่รู้คือผมขอกินข้าว กินเกตอ่ะได้เวลาตัดไม้ คือ ครับไม้ ก็เอาโอ้ยลืมไปต้องครับกองครับก่อนโอ้ยจำ ไม่ตัดไม้แหละ ทำไมเกิดตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยซอมบี้เอ้ย นี่อันนี้เราก็ได้นี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ตัดไม้ก่อน ครู่นึง เงี้ยวเราได้ไม้แล้ว ลืมไป ลืม แล้วคือเราจะทำอาวุธก่อนนะครับ นี่คือมันครับล่าสุดนะครับ ถ้าใครเชื่อ คุณลองดูตรง ซ้ายมือสิครับ ทุกคนแล้ว สังเกตดีๆนะ เนี่ยคุณเห็นตัวผมวิ่งไหม ผมจะวิ่งนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีต่อถึง EP อะไรดี เอาเป็น EP 4แล้วกัน คุยน้องหมา อุ้ยงั้นเราเก็บลูกนี้ก่อนครับทุกคน วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้เงียบ เก็บ
พี่ชาร์จแบตไอ้มีกี่อัน
อันเดียว
มี
ชิบหาย เดี๋ยวไปเล่นที่อื่นก่อนทุกคนแดดส่อง โคตรแรงเลย มาหลังบ้าน อันนี้คือ ใครอยากมาเล่นกับผมมาเล่นได้นะครับ ชื่อผมใครอยากเล่นกับผมเล่นได้นะครับพิมพ์ชื่อนี้มา ชื่อภาษาอังกฤษตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ ให้ชื่อผมนะครับ ผมเล่น Minecraft ทุกวันเลยครับตัวเนี้ย คนติด Minecraft ครับ ผมเล่น Minecraft นานแล้วครับ เอ้ยชิบหายแล้วกู มาตุย ผมอาจมีคำหยาบนิดนึงนะครับ มันชอบหลุด ต้องลงสร้างบ้านก่อนดีไหมเนี่ย น้ำแข็งใช่ไหม แต่ไปโอมนี้ก่อน ผมขอไปเจอไปโอมอื่นมั่ง แต่ไปโอมเก่าๆไม่สนุกเลย จริงไปโอมนี้ผมเกือบไอ้นี่แล้วนะทุกคนนี่คือจะสร้างไบโอมใหม่แล้วโอ้ชิบหาย แล้วผมเกือบได้สร้างไบโอมใหม่แล้วไม่ชอบไบโอมนี้เลย มันหาไบโอมธรรมดายากอะทุกคน เจ็บโอ้ กำ กับดักแล้ววะนะ ช่วงนี้กับดักเยอะจังวะ
ป่าด้วย ใช่ไหม
ทุกคนครับพรุ่งนี้นะครับ EP 2พรุ่งนี้ EP 2นะครับผมจะมา พาขึ้นมาเล่นด้วย ครับมาเล่นเอาชีวิตรอดกับผมนี่แหละแต่ไม่รู้ว่า เขาจะเกิดที่ไหนนะครับไม่ใช่เกิดที่ผมเกิดนะครับ แล้วผมก็ชิบหายเลย ได้กลับไปตามหาเพื่อนอีก ฮะซอมบี้มาไงเนี่ยเอ้ยเอ้ยรอดตัว ไม่ตุย ลงมาแล้วจะขึ้นไงทีนี้
ฝากด้วยน้อย อยู่นะ
โอ้ทุกคน นี่คือกับดักโคตรเยอะเลย ถ้าเราเดินไม่ดูนะครับเนี่ย มีหวังตกไปในถ้ำได้เลย โอ้หมาเฮ้ยมีหมากระจิ้งจอกก็หาง คือ รู้สึกเหมือนผมเริ่มวิ่งไม่ได้แล้วอะ นะคะเริ่มหลุดแล้ว เริ่มวิ่งไม่เร็วแล้ว อันนี้คือเราจะอยู่ตรงไหนดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนจะมืดแล้ว ได้เวลานอนของผมแล้วนี่ มันจะได้เวลานอนแล้วทุกคนเย้ ผมจะเอามือสองคืนในไหมครับนะครับอะไรอ่ะ ผมไม่กับผมเลย จะแกะสองตัว เย้จะไปอมอีกไปอมนี้ ไปอมไม้โอ๊กนะครับไปอมไม้โอ๊กได้เวลา นี่แหละผมชอบไม้แบบนี้ผม มันง่าย เดี๋ยว ครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีตั้งค่าไหมครับโอ้
เขาเรียกเองกันใหญ่
วันพรุ่งนี้นะครับผมจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วย เล่นแบบ ที่เกียจตามหาเพื่อน เวลานอนกันนอนได้ไหมวันนั้นได้แล้ว นี่เราเกิดมา
เอ้ยตั้งทำเตียงนี่
ทำแล้ว อันนี้เราตัดไม้ก่อน
เอ็งเอาเตียงมาจากไหน
ครับอย่างนี้
เหรอ
อันนี้เราก็
ครับยังไง
กำลังจะตัดไม้เพื่อไปสร้างบ้าน
นี่ครับยังไงอะ
ก็ครับปกติอุ๊ย มาป่าเดียวดาย ก็สิแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
บ้านแล้ว อีกแล้วเหรอ
จะเอาไปตามล่ามึงละวันละวาย
ตลอดเลย
เอาตัดไม้นี่ก่อนไม้นี่มันสวยนะทุกคน
เหลืออันเดียวแล้ว
อันนี้มันเป็นไม้โอ๊ก
เหลือนิดเดียว ล้านเองอะ
อันนี้เราโอ้ชิบหายแล้ว หนีเพื่อความปลอดภัย วิ่งไม่ได้แล้ว กินนี้ประทังชีวิต คนละอิ่มแล้ว ขอให้หัวใจเกิดเถอะหัวใจยังไม่เกิดเลยครับทุกคน เงียวโหกระโดดผิด
ในเกมนี้นะเราจะยัดเข้าไป ไข่ยัดไส้เอาให้ยัดไข่
ให้ทำเป็นบ้านแบบนี้เลยทุกคน บ้านหน้าต่างหนึ่งบาน ตัดอีก ไหนไม่เอาอะ ตับจับ ตับ ตับตับ รถผมมาอีกแล้วทุกคนโคตรเร็ว ก็ผมมีแต่วิ่งไง หูเร็ว ไปตัดไม้กันอีก
นี่เป็นหิวเหรอไหนเอ็งอยู่ตรงไหน
ทุกคนวันนี้เราตัดไม้วันนี้ คืนที่หนึ่ง เราจะเอาแค่สัก5 คืนพอ เห็นไหมครับนะทุกคน เดี๋ยวแบนหมดก่อน ไปเลยสร้างไปยาวๆ ทุกคนครับบ้านผมไม่เอาใหญ่อะไรขนาดนั้น เอาเล็กๆพอ ไม่ต้องเอาใหญ่หรอกคือเหล็ก
คูณสองอ่ะ
ชิบหายแล้ว ใช่อันนี้คือ2นะทุกคน เราไม่ต้องเอาอะไรมากหรอก บ้านเอา ไม้หมดอีก เดี๋ยวผมเล่นเกมเสร็จเดี๋ยวผมพาไป
อ๋อ
ยังไม่ได้สมัครยังไม่สมัครเลย
จะได้ ให้ยูทูบกดได้
เดี๋ยวผมทิ้ง
คือ
เดี๋ยวผมไอ้นี่นะทุกคนเดี๋ยว ผมพาไป
เอ็งถ่าย YouTube หรือ TikTok หรือว่าเฟซ
YouTube อันนี้คือ เราสร้างอลังการไหมทุกคนถ้าสร้างอลังการดีกว่า สร้าง อลังการเดี๋ยวจะที่เลยค่ะเรา คือฮีโร่บายนั่นแหละทุกคน หนูเคยโดนและเล่นกับเพื่อน ดูดีๆมันมาฆ่าเพื่อนผมเฉยเลย ก็เลยเล่นเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งทุกคน มีซ้ายด้วย ขุดไปแล้วสามารถขุดได้
ไม่เสร็จ ถ่ายเล่นนะ
โอ้ทุกคนเราได้ดินมาเราจะเอาดินมาทำสวน ปูพื้นก่อน
โอ้
เกมไหมครับของผมคล้ายๆคอมหน่อยนะครับเนี่ย หมดอีกแล้วกู กำ โอ้ยังไม่จบเลยหมดอีกแล้ว ผมจะบอกว่าโทรศัพท์ผมคล้ายๆคอมหน่อยนะครับไม่เชื่อคุณก็ดูสิ เชื่อท่านผู้ชมก็ดูสิเนี่ยมีตัวผมขึ้นในนี้ด้วย
มีแบบนี้
ทุกคน เนี่ยเห็นตัวผมไหม ผมอากาศให้ดูแป๊บนึง รอดูตรงนี้นะทุกคน นะตรงนี้ ทุกคนนะ โอ้ยไปไม่ได้แป๊บนึง เนี่ย เห็นไหม ผมเดินไหม คล้ายๆของมากเลยทุกคน สองอันก่อน แล้วผมทำกล่องนะทุกคน ทำกล่อง
ไข่ยัดไส้ยัดไส้ยัดไข่ อันน้อยใหญ่ใจยัด
ผมจะวางเตียงไว้ตรงนี้แล้วกัน มาขุดทรายก่อนทุกคน 5
ประตูเอง
มี
นะ
อย่าพูดมาก ลืมไปไม่มีเตาโอ้ยได้ไปขุดอีกแล้ว ผมทำประตูก่อน เดี๋ยวยังไม่มีประตูเอ้ยเอาไม้นี่แทน ก่อนนะ นี่บ้านเรา
ไปหาป้าใส่ดีกว่า
ประตูเรายังไม่มีเลยใช่อันนี้เรายังไม่มีเลยทุกคน เราทำแบบบ้านสี่เหลี่ยมดีกว่าไหม คือ บอกเลยว่า โคตรขี้เกียจทำ คือผมขี้เกียจคือ อะไรไม่รู้คน แบตเหลือ10 กรัม เรารีบถ่ายดีกว่าโอ้อันนี้ โอ้ ถ่ายมา19 นาทีแล้ว อันนี้โอ้ ไม่น่าเดินไปไหนเลยตรงนี้ ฆ่าเต่าทุกคน ไม่เคยได้ยินลำลือไหมว่าเต่า ผมต้องลองฆ่าดู อุ้ยเนี่ยของลับหายากจริง มีอะไรอะ What มันแค่ไอ้ผักเนี่ยทุกคน ใจผักเนี่ย งงอยู่ตั้งนานโอ้ เสียดูขุดเลย แต่เขาบอกว่าเป็นบางตัว แล้วก็ไม่อยากไม่เอาละไม่ขุดละ ถ้าแบต โทรศัพท์ผมเหลือ5ผมจะเลิกถ่ายคลิปเลย ผมจะไปชาร์จแบตเลย วิ่งไม่ได้อีกกรรมของกูกรรมของกู ไม่นะ งั้น ก็เป็น คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย